ดีมากที่มีโอกาสได้ร่วมโครงการดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทางใบหยกเนี่ยก็เอ่อเป็นแหล่งที่สามารถผลิตเสื้ออะไรอย่างนี้ได้อยู่แล้ว แล้วก็เลยรู้สึกยินดีที่ได้ร่วมงานนะคะ แล้วก็เรายังเป็นสถานที่จัดวางขายเสื้อให้ด้วยนะคะ
ครับก็วันนี้นะครับถือว่าทุกคนเนี่ยโชคดีมากๆที่ได้มาทำบุญนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันครูโรจน์ครับให้ครูโรจน์ปิดท้ายครับเชิญชวนทุกคนที่อยู่ในใบหยกแกลเลอรี่ครับวันนี้มาช่วยกันทำบุญหน่อยครับครูโรจน์ครับ
ครับ ครับผมขอเชิญชวนนะครับทุกคนที่เดินอยู่ข้างนอกไม่ทราบว่าข้างนอกได้ยินหรือเปล่านะครับเข้ามาข้างนอกเข้ามาเลยเข้ามาเลยนะครับผมมาช่วยกันมาช่วยกันซื้อเสื้อแบบนี้นะครับผมเงินทุกบาททุกสตางค์จะถึงเด็ก
ข้างนอก เข้ามาเล ยเดินอยู่ข้างๆนะครับ
ๆ แน่นอนครับ เด็กๆที่ยังด้อยโอกาสนะครับ ยังรอความช่วยเหลือจากพวกเราอยู่นะครับ ต้องขอกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกับผู้ประกอบวิสาหกิจย่านราชประสงค์นะครับ ร่วมกับทีมครู The Professional by ครูโรจน์ขอบพระคุณมากๆผู้ใหญ่ใจดีอย่างไปอยู่ที่มีสถานที่ให้เราวางขายแบบนี้นะครับ ขอบคุณศิลปินและดาราทุกๆท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ ที่ลืมไม่ได้คือขอบคุณทุก ๆ ท่านที่มาร่วมชมคอนเสิร์ตในวันนี้ อย่าลืมนะครับ ชมคอนเสิร์ตแล้ว ชื่นชอบศิลปินแล้ว ชื่นชอบโชว์ทุกๆโชว์แล้ว ควักสตางค์ในกระเป๋านะครับนะฮะแล้วก็ออกมาซื้อเสื้อตัวละ
ครับ อ่า
สามร้อย บาทครับผม เสื้อแจ็คเก็ตสวยๆแบบนี้ตัวละ
หกร้อยบาทนะฮะ
หกร้อยบาทครับผมนะฮะเป็น limited edition ด้วยนะครับ มีตามขายตามร้านทั่วๆไปนะครับ ขอกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือนะครับนะฮะวันนี้นะครับให้กับผู้ใหญ่ใจดีนะครับทั้งสามท่านนะครับพี่จารุจิตใบหยกนะครับครูโรจน์แล้วก็พี่นิวด้วยเดี๋ยวก่อนจากกันไปเราถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันหน่อยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ขอเชิญนะครับคุณพิมพ์เลิศใบหยกนะครับขึ้นมาถ่ายรูป